สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ ของค่ายโตโยต้าค่ะ วันนี้เกดมี Fortuner นะคะ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี มาให้และราคาถูกมากสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ รุ่นตัว V นะคะ มาในรุ่นของตัวเจนหน้ายักษ์ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ วันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันที่ราคาประหยัดมากๆค่ะคุณพี่คะจากราคาหน้าป้าย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้วันนี้คลิปนี้เหลือพิเศษเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าหน้ายักษ์สุดหล่อคันนี้ กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นตัวกระจังด้านหน้ารังผึ้งแบบนี้เลย สอง ชั้นนะคะ เป็นตัวโฉมของตัวเจนหน้ายักษ์ ไฟด้านหน้าค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึก ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกอันนี้ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงาน และคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคัน คันนี้จะได้เป็นตัวชุดแต่งนะคะ ที่เป็นเหมือนคล้ายๆ กับตัวทรง ที อาร์ ดี นะ ตัวทรง ที อาร์ ดี เดิมจากศูนย์นะคะ คุณพี่ขาสีสวยมากบอกเลยและคันนี้ห้องเครื่องค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวดีเซล แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าคันนี้ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ สติกเกอร์เหรียญบาททุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานค่ะ และในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยจะได้เป็นตัวล้อแม็กที่ติดตั้งมาให้ใหม่เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวล้อแม็กสีเทาดำหน้าปัดสวยๆเลยค่ะคุณพี่ขามาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น สองหกห้าทับห้าสิบ นะคะ อาร์ สองสิบ ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่มีอาการคดไม่มีอาการดุ้งใดๆค่ะ ในส่วนของตัวภายในคันนี้พี่ๆ ภายในคือกว้างมากสะอาดมากคันนี้จะตกแต่งเป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดทุกแถวตอนนะคะ เพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปขับสองเนาะได้เป็นตัวรุ่นท็อปภายในเบาะหนังสภาพสวยสภาพดีกันแบบนี้ค่ะ โครงสร้างรถยนต์ฝั่งซ้ายมือนะคะพวกสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีรองสีพ่นทับหัวน็อตไม่มีการไขใดๆไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยแมทอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานซีลซอกด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกัน และในส่วนของตัวภายในคันนี้นะได้เป็นตัวภายในสี two-tone สีเทาแต่กับตัวสีเบจกันแบบนี้ค่ะ เครื่องเล่นเป็นตัวเครื่องเล่นที่ติดตั้งมาให้ใหม่เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวจอ Android Touch Screen นะคะคุณพี่ขาใส่แผ่น ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะคะ แล้วก็ เอส ดี card ทุกอย่างใส่ได้หมดเลยเนาะแอร์นะคะจะได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลในตำแหน่งนี้ค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวจุดแปลงไฟอันนี้ให้สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ มีพอร์ตเปิดปิดนะคะในปุ่มของตัวเซ็นเซอร์หลัง แอร์ตอนด้านหลัง แล้วก็ระบบ วี เอส ซี ให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นตัว V ได้มาพร้อมกับตัวเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นขั้นบันไดคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบสี่ speed เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองถือว่าเฉลี่ยต่อปีในรถสวยไมล์น้อยมากๆค่ะพวงมาลัยของเขานะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า และก็มีระบบ cruise control ด้วย วันนี้พี่ๆท่านใดค่ะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวไซส์ใหญ่ออกทีเดียวครบออกทีเดียวจบลองดูรุ่นโฉมนี้ไปได้ สำหรับวันนี้ใครอยากได้ Fortuner นะคะ ชุดแต่งเนี่ยที่เป็นทรงคล้าย ที อาร์ ดี รอบคันสวยๆ ราคาพิเศษ จากราคาหน้าป้าย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไม่ต้องเอาไป วันนี้เกดมีราคาพิเศษให้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเกดให้ดูราคาหน้าป้ายลูกค้า วันนี้พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ ที่ออกครบเลยทีเดียวครบเนี่ยเอาคันนี้ไปได้มาเพราะว่าตัวชุดแต่งที่เป็นทรงทีอาร์
พี่ก็ลองทำทุกทางแล้วนะ ก็บอกว่าเราต้องมีการเคลื่อนไหวสิ
ดีด้วยเนาะจากราคาหน้าป้าย ห้าหนึ่งเก้า วันนี้ไม่ต้องเอาไปเลยวันนี้เกดมีราคาพิเศษให้อยู่ที่สี่แสนสองหมื่นแปดพัน
อื่นแล้วก็แบบกดไลค์อะไรอย่างเงี้ย
บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์กันได้นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ รุ่นตัว V มาในรุ่นของตัวเจนหน้ายักษ์ปี สองพันสิบ นะคะป่าเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างสำหรับตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้าขาถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นตัว V เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้เดิมจากโรงงานนะคะ จะมีราวหลังคาให้หมดเลยนะ ซ้ายขวา มีสปอยเลอร์ที่มาพร้อมกับตัวไฟเบรกตัวที่ สาม ค่ะ กระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไล่ฝ้านะคะคุณพี่แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ อย่างที่เกดแจ้งมีชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะ เป็นตัวทรงของตัว ที อาร์ ดี นะพี่นะ มาเรามาดูภายในกันนิดนึงสำหรับตัวภายในคันนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเจนหน้ายักษ์นะคะเขาจะมาพร้อมกับตัวแอร์ราวที่มีมาให้อย่างนี้เลยสามแถวตอน เบาะหนังเป็นตัวเบาะหนังโทนสีเบจทั้งหมดสามแถวตอนค่ะเบาะแถวหลังสามารถแขวนด้านข้างกันได้แบบนี้ร่องรอยการใช้งานแผงท้ายลูกค้าขาถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมาก มาเดี๋ยวเกดพาไปชมในส่วนของตัวฝั่งขวามือ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะพี่ๆค่ะพวกสติกเกอร์บอกลมยางเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับนะคะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานค่ะ และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่อยากได้ Fortuner นะคะโฉมหน้ายักษ์ที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคัน ในงบราคาถูกๆค่ะคุณพี่ขาสามารถติดต่อเกตได้เลยนะที่หน้าโปรไฟล์ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะจะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ